สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสัญลักษณ์พื้นฐานในการเขียนผังงานกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
เรามาดูสัญลักษณ์พื้นฐานในการเขียนผังงานกันนะคะ สัญลักษณ์แรกนะคะ นั่นก็คือ รูปวงรีนะคะ ชื่อเรียกของมันก็คือเริ่มต้นและจบนะคะ ความหมายก็คือสัญลักษณ์นะคะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดของผังงานนะคะ เริ่มต้นและสิ้นสุดจะใช้สัญลักษณ์นี้ นั่นก็คือรูปวงรีนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ชื่อเรียกก็คือการนำข้อมูลเข้าหรือออกนะคะ แบบทั่วไปนะคะ ความหมายของสัญลักษณ์ก็คือ รับและแสดงข้อมูลโดยไม่ระบุอุปกรณ์นะคะ สัญลักษณ์ที่สามนะคะ นั่นก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ชื่อเรียก นะคะก็คือการปฏิบัติงานนะคะ ความหมายของสัญลักษณ์นี้ก็คือการประมวลผลข้อมูลนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ นั่นก็คือ สัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตัวนี้นะคะ ชื่อเรียกก็คือการตัดสินใจนั่นเอง สัญลักษณ์นี้นะคะ ความหมายของสัญลักษณ์ก็คือการตัดสินใจนะคะ เพื่อพิจารณาเงื่อนไข นะคะ ลำดับถัดมานะคะ นั่นก็คือ ลูกศรนั่นเองนะคะ ชื่อเรียกก็คือทิศทางการทำงานนะคะ ความหมายของสัญลักษณ์ก็คือทิศทางการทำงานนะคะ ใช้เชื่อมต่อสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อแสดงทิศทางการทำงานของโปรแกรมนะคะ เรามาดูตัวอย่างการเขียนผังงานกันนะคะ ผังงาน กิจวัตรประจำวันนะคะ ในแต่ละวันก่อนที่จะมาโรงเรียนนะคะ อันดับแรกนะคะ เริ่มต้นนะคะ ขั้นตอนถัดมานั่นก็คือตื่นนอน หลังจากตื่นนอนขั้นตอนถัดมาก็คือทำอะไรคะ ตื่นนอนเสร็จก็ต้องเก็บที่นอนนะคะ เมื่อเก็บที่นอนเสร็จนะคะ ขั้น ตอนถัดมานั่นก็คืออาบน้ำ เมื่ออาบน้ำเสร็จขั้นตอนต่อไปก็คือ แต่งตัว เมื่อแต่งตัวเสร็จนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วก็มาโรงเรียนนะคะ แล้วก็จบการทำงานนั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดมาค่ะนักเรียน นั่นก็คือ ไออุ่นไปตลาดเพื่อที่จะซื้อน้ำปลานะคะ แต่ยายบอกว่าถ้าไม่มีน้ำปลาให้ไออุ่นซื้อเกลือแทนนะคะ เราจะเขียนผังงานได้อย่างไรมาดูกันค่ะนักเรียน เริ่มต้นนะคะ ก็ต้อง ไปตลาดนะคะ เมื่อไปตลาดไออุ่นไปตลาดนะคะ ก็ต้อง อ ดูซินะคะว่า มีน้ำปลาขายไหมนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นก็คือ มีการตัดสินใจแล้วนะคะว่าถ้ามีอะไรคะ ถ้ามีน้ำปลานะคะ ถ้าเป็นเงื่อนไขที่เป็นจริงนะคะ ไออุ่นก็ซื้อน้ำปลานะคะ แต่ถ้าเป็นเท็จนะคะ ไออุ่นก็ต้องซื้อเกลือแทนตามเงื่อนไขนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ แล้วก็จบการทำงานนะคะ สังเกตว่าจะเงื่อนไขก็คือจะเลือกกรณีใดกรณีหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็ได้นะคะ ตามเงื่อนไขเนาะ อ่ะมาดูคำถามนะคะ คำถามก็คือเงื่อนไขของสถานการณ์นี้คืออะไรคะนักเรียน คืออะไรเอ่ย อ่า นะคะ มีน้ำปลาขายหรือไม่ ข้อที่สองนะคะ ถ้าหากเงื่อนไขเป็นเท็จ ไออุ่นจะซื้ออะไรคะนักเรียน ก็คือซื้อเกลือนั่นเองเนาะ ซื้อเกลือนะคะ อ่า ถัดมานะคะ ตัวอย่างถัดมานั่นก็คือ ไอทีชอบกินไข่จึงไปตลาดเพื่อซื้อไข่ไก่ แต่ถ้าไม่มีไข่ไก่ ไอทีจะซื้อไข่เป็ดกลับบ้านนะคะ มาดูซิว่าจะเขียนผังงานได้อย่างไร อ่ะ เริ่มต้นนะคะ ขั้นตอนถัดมานั่นก็คือไปตลาด เมื่อไปตลาดนะคะ ตามเงื่อนไขนะคะ ตามเงื่อนไขนะที่โจทย์ให้มานะคะ ก็ตรวจสอบนะคะว่ามีไข่ไก่ไหมนะคะ ถ้าเป็นจริงก็ซื้ออะไรคะ ซื้อไข่ไก่นะคะ แต่ถ้าเป็นเท็จซื้ออะไรคะ ตามเงื่อนไข ซื้อไข่เป็ดนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ ขั้นตอนถัดมาคือกลับบ้าน แล้วก็จบการทำงานนั่นเองนะคะ อ่า เงื่อนไขของสถานการณ์นี้คืออะไรคะ นั่นก็คืออะไรเอ่ย มีไข่ไก่หรือไม่นั่นเองเนาะ ข้อที่สอง หากเงื่อนไขเป็นเท็จ ไอทีจะซื้ออะไรคะนักเรียน ซื้อไข่เป็ดนะคะ อ่า ถัดมา มาดูนะคะ เรื่องของการ อ่า เดินทางไปซื้อน้ำผลไม้ปั่นนะ อ่า ดูซินะคะ ว่าเราจะเขียนผังงานได้อย่างไร ถ้า อ่า ไปซื้อน้ำผลไม้ปั่นนะคะ มาดู เริ่มต้นนะคะ ก็เดิน เดินหน้านะคะ เดินไปซื้อน้ำปั่นนะคะ ก็ต้อง อ่า ตรวจสอบนะคะ เงื่อนไขนะคะว่า เจอร้านน้ำผลไม้ปั่นหรือไม่นะคะ ถ้าเจอน้ำผลไม้ปั่น ร้านน้ำผลไม้ปั่นนะคะ ถ้าเป็นจริงก็เป็นไงคะ ซื้อน้ำผลไม้ปั่นแล้วก็จบการทำงาน แต่ถ้าไม่เจอ นั่นก็คือเงื่อนไขเป็นเท็จ ไม่เจอน้ำผลไม้ปั่น เราก็ต้องอะไรคะ เดินหน้าไปเรื่อยๆ เดินไปเจอน้ำ เจอร้านน้ำผลไม้ปั่นไหม ถ้าไม่เจอเป็นเท็จนะคะ ก็เดินหน้า เจอไหม เจอร้านน้ำผลไม้ไหม ไม่เจอ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะนักเรียน แต่ถ้า เจอก็เป็นไงคะ เงื่อนไขเป็นจริงแล้วก็ซื้อน้ำผลไม้ปั่น แล้วก็จบการทำงานนั่นเอง อ่ะมาดูคำถามนะคะ นักเรียนจากกรณีนี้นะคะ ครูถามว่าจากผังงานเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาหากเงื่อนไขเป็นเท็จ เหตุการณ์ใดคะนักเรียน ถ้าเป็นเท็จก็จะทำยังไงต่อคะ ถ้า ถ้าเป็นเท็จก็จะทำยังไงเอ่ย เหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นตลอดเวลานั่นก็คืออะไรคะ เดินหน้านั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเท็จก็เดินหน้า เป็นเท็จก็เดินหน้า เดินไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเจอน้ำผลไม้ปั่น นะคะ โอเค สำหรับเรื่องของสัญลักษณ์ในการเขียนผังงานนะคะ ครูก็ ขอนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ